จอดแบบนี้ถืกล็อกล้อเลยครับ ทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานีครับผม อันนี้เป็นบริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นศาลหลักเมืองครับ ฝั่งทางนี้เป็นทุ่งศรีเมืองครับ ถนนเส้นนี้มาจากเทศบาลเก่าครับ เทศบาลอุบลราชธานีครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่ถึงน้องเฮาชาวอุบลที่มาธุระ หรือว่าสิไปสิมา มาจอดบริเวณแถวนี้ครับ อย่าเอาหัวสุบเข้าแนวนี้นะครับ เพิ่นให้จอด จอดยาวจอดตรงแนวนี้ครับ ยาวอาลาดแนวนี้บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าจอดหัวเสียบนี่เรียบร้อยครับ เสียบเข้าแนวนี้ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นมา เพิ่นก็จะเสียบเข้าฮ่ม เพราะว่ามันเป็นฮ่มนะครับ ฮ่มต้นไม้ แท็กซี่ที่เพิ่นจอดอยู่แถวนี้เพิ่นก็พยายามบอกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีไผเชื่อนะครับ ก็ฝากเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยครับ พี่น้องเฮาชาวอุบล ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ซ่อยกันแชร์ไปนะครับ ซ่อยกัน มันเสียเงินบ่แซ่บนะครับ เพิ่นก็บ่ได้มีป้ายมีหยังมาบอกให้ดอก มีแต่เพิ่นมาจับโลด เห็นผู้ใดจอดหัวเสียบนะครับ ถ้าจอดยาวๆ คือแท็กซี่นี่บ่เป็นหยังครับ ถ้าจอดแบบนี้เรียบร้อยครับ ค่าปรับเพิ่นก็สิหลายร้อยอยู่หรอก เสียดายเงินเนาะครับ เงินคำแฮงหายากครับ เดี๋ยวนี้ นี่ครับ ฝั่งทุ่งศรีเมืองครับผม แต่ก่อนนั้นทางโรงเรียนอนุบาลเพิ่นมีเส้นเก่าครับ ตีเฉียงๆ เขามาเสียบก็ถูกจับไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาลบเส้นตีเส้นใหม่แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวอยู่ เอา ก็อย่าลืมฝากบอกต่อๆ กันไปเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ซ่อยกันแชร์ออกไปเด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ให้พี่น้องเฮาเสียเงินแบบเอาไปใช้แนวอื่นดีกว่า ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ